สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ เป็นแพ็คของ derby England นะ เราจะมาดูนักเตะแล้วก็จะมาดูว่า สาม ตัวที่เราจะเปิดได้มีใครบ้างนะครับสำหรับแพ็คนี้ไปดูนักเตะกันเลยนะครับสำหรับแพ็คนี้นะ มาครับนักเตะทั้งหมดมี แปด คนนะครับผม แปด คนนะ ตัวแรกก็จะเป็นอาริสันนะครับโกจาก Liverpool นะ แปดสิบเจ็ด แล้วก็คาเซมิโร่ครับตัวที่สอง แปดสิบห้า นะ ตัวที่สามก็กักสโปแปดสิบสาม แล้วก็วาราน แปดสิบสาม นะครับ มาจากแมนยู แล้วก็รัดฟอร์ด แปดสิบเอ็ด นะ มาซิยาลแปดสิบเอ็ด เหมือนกันครับผมมาจากแมนยูนะ แล้วก็โจโกเมสครับ แปดสิบ แล้วก็เอเลียสนะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะ แปด ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แปด ตัวทั้งหมด ตัวที่อยากได้ก็จะมีรัดฟอร์ดกับคาเซมิโร่นะครับ แล้วก็กักสโปนะ สาม ตัวนะครับผม ไปเปิดตัวแรกกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะ ตัวแรกกันเลยนะครับผม ไปครับ ตัวแรกจะได้ใครนะ มาดูกันครับ ตัวแรกจะเป็นใครนะครับผม มาพรีเมียร์ลีกนะครับ ตัวแรกจะกี่ดาวครับ ห้าดาวนะครับผม มาดูกันว่าจะได้ใครนะ ห้าดาว ห้าดาว เบอร์สิบเก้า โอ้โหเลียนแน่นอนของ Liverpool ครับผม เบอร์สิบเก้านะ โอ้โห ใช่จริงด้วยนะครับ stat เท่าไหร่จะไม่ได้ เจ็ดสิบเก้า เอ เอ็ม เอฟ นะ stat เจ็ดสิบเก้า ครับผม โอ้โห ตัวสุดท้ายของแพ็คเลยนะ งงเหมือนกัน เปิดตัวแรกก็บันเทิงสุดๆเลยนะครับผม ได้ตัวสุดท้ายนะ ไปต่อที่แพ็คที่สองกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะ ไปเลย มาดูกันว่าจะได้ใครครับผม แพ็คที่สองของเรานะ แพ็คที่สองมาครับ มาลุ้นว่าเราจะได้กี่ดาวก่อนนะอย่างแรก กี่ดาวครับตัวที่สองของเรานะ มาดูกัน สี่ดาว โอ้โห สี่ดาวเหรอใครอ่ะ โอ้โห เบอร์เก้า มาซียาวแน่นอนครับผม เรียบร้อย stat เท่าไหร่นะจำไม่ได้ น่าจะแปดสิบหรือเปล่า แปดสิบเอ็ดครับผม เป็น ซี เอฟ นะ แปดสิบเอ็ด ตัวที่สองของเราได้มาซียาวนะครับ stat แปดสิบเอ็ด โอ้โห สองตัวแรกก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะ เหลือตัวเดียวด้วย ตัวสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายของเรา ขอดูหน้าเตะหน่อยนะ ว่าเหลือใครบ้างนะครับผม นี่นะตัวที่เหลือ โอ้โห คาซีกับรัดฟอร์ดจอไหมเนาะ มาครับ มาลุ้นกันตัวสุดท้ายนะ ว่าคาเซมิโร่กับรัดฟอร์ดจะออกไหม ไปเปิดตัวสุดท้ายกันเลยครับผม มาดูกันว่าจะได้ใครนะ รัดฟอร์ดจะออกไหม ไปครับ ตัวสุดท้ายของเราจะเป็นใคร ตัวสุดท้ายแล้วมาดูกัน มาดูกันครับ กี่ดาว ห้าดาว มีลุ้นอยู่ ห้าดาวครับ ห้าดาว เบอร์สิบเรียบร้อย มาคาดรัดฟอร์ดนะครับผม stat แปดสิบเอ็ดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด stat เท่าไหร่เอ่ยแปดสิบเอ็ดนะครับผม โอ้โห แต่ตันเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องเอาไปอัพนะครับ ได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวที่เราอยากได้นะตัวนึง ถึงจะไม่ได้คาเซมิโร่ก็ตามนะ ช่วงนี้ฟอร์มดีนะครับรัดฟอร์ด ครับผมการเปิดแพ็คก็จบแล้วนะ ไปดูนักเตะที่เราเปิดได้กันบ้างว่ามีใครนะ นี่นะครับ มีเอเลียส มาซิยาล แล้วก็รัดฟอร์ดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ครับผมการเปิดแพ็ควันนี้ก็จบลงไปแล้ว ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวน แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ